สวัสดีครับชาว
โอ้ตัวเองก็คิดว่าเขาเป็นคนมั่วๆอย่างนั้นเลยเหรอ
โซเชียลแคม
ไม่คิดว่าเขาจะโอ้โห
นี่เบิ้งปูเนี่ยนี่เบิ้งปูเบิ้งมันบอกมันปูสักใจโต้
ไม่คิดไม่ใช่
คุณพี่เนทครับ
ไม่คิดว่าเขาจะซื่อสัตย์ต่อตัวเองมากเหรอคิดว่าจะเราใจง่ายอย่างนั้นเหรอ
ผมเป้นะครับ คือว่า
เออ
อื
มากเกินไปแล้วมั้ง
ม อยากคุยกับอยากรู้จักปูใช่ไหมผม
ได้ที่ไหน
ไอรู้จักไอปู
มีแต่ไอ้ปูแหละ
แฟต
อ๋อพี่เนทกูโอ้ไม่ใช่ผมอะเห็นพี่โพสต์ลง โอ้ยสุดยอดเลยลายสักมากเลยพี่ผมมีปลากระป๋องตาสามไม่คมไหมครับ
สาวครัว
ผมแค่นี้แหละครับ <laughs> ผมแค่นี้แหละ พี่ เอาทำเหมือนน้องแล้วเนี่ย ไอสัตว์เดี๋ยวกูเตะปาก
คุณเนทครับ
นิดหนึ่งนะ จุ๊บจุ๊บหอมแก้มมาดิหอมแก้มมาดิสองทุ่มนะ
คือผมก็ จริงใจครับ คือว่าเรื่องที่ว่า
จุ๊บจุ๊บจุ๊บปากหน่อยดิ
ผมถ้าสมมติถ้าผมมีเรื่องอ่ะผมไปช่วย ถ้า
ครับ
คุณมีเรื่อง
ครับ
ผมก็ไปช่วยครับ เพราะว่าผมชอบช่วยคนอยู่แล้ว ผมชอบตีกันอยู่แล้วครับ ผมยิ่งชอบครับแต่ว่าขออย่างเดียวถ้าผมช่วยแล้วอ่ะ อย่าเอาตำรวจมาล่อผมนะครับ จริง เดี๋ยวผม ก็เอาง่ายๆผมก็ชอบคุณอยู่ผมชอบใจคุณอยู่ เอามีดไปฟัน <laughs> ไปฟันหัวพี่ผมได้ ครับคือว่าเราก็คุยกันอยู่วัดแล้วก็โอเคผมก็ปลื้มอยู่
เบอร์โทรเบอร์โทรเบอร์โทรแจกเบอร์ไป
พี่เนท วันที่พี่โดนยิงรู้จักไหมตำรวจมาหาผมวันแรกเลย รู้ไหมตำรวจถามว่าไงไอ้แฟดมึงพลาดได้ไงที่ไปยิงไอ้เนท กูง่วงไอ้เหี้ยเขาง่วงนะตัวเองวันนั้นน่ะ เขาก็รู้เหมือนกันเขาง่วง ง่วงมากเลย
คือว่าพวกผมแบบไม่อยากมีเรื่องนะครับคือว่าคุณไม่อยากมีเรื่องกับผมผมก็ดีใจครับ
ไม่งั้นกูไม่พลาดหรอกไอ้เหี้ย
ผมก็อยากเข้ากับทุกคนครับ <coughs> เรื่องปืน กองทิพย์ครับกองทิพย์ กองทิพย์ เรื่องปืน ที่ว่าพี่เฮงเอาปืนไปยิงอ่ะ ผมแฝดดอกตะไคร้นะครับ ผมชอบเล่นมีดครับ กับสนับกับกุชาร์ปผมไม่ชอบเล่นปืนครับมันตายไวเกิน
ได้ไปเกินแม่งแฟตหมดให้ตะกล้องเลย
<laughs> เฮ้ยกูกินข้าวเจ้านะเว้ย
เฮ้ยไปไทยดิ
กูกินข้าวเจ้าหน่อยนึง
ไทยผม หนองตะไคร้ครับหนองตะไคร้หนองตะไคร้หนองตะไคร้
เฮ้ยดูดิแฟลต สอบแมน
มีอะไรพูดอีกไหม เอ้ยเดี๋ยว พี่เนท
ไม่ต้องไปได้ด้วย
พี่เนทนี่
แฟนไม่ต้องไปได้ด้วย
สุดยอดเลยที่พี่ออกคลิปมาเนี่ยโอ้ยนานๆจะเห็นหน้าที <coughs> คิดถึงว่ะ
มักหัวใจมักหัวใจก็เป็น เยอะมีดไปตีฟันไอ้เฮงเลยว่ามักหัวใจ
เขาชอบ ปูเนี่ยชอบใจเนทนะที่ว่าพี่เฮงอ่ะไปยิงหน้าเนทจ้ะ ที่เอาไอสัตว์แบตเตอรี่หมด <laughs> เหลือ 10% ที่ พี่เฮงอะไปยิงหน้าเนทแล้วเนทมีแรงลุกมาฟันไหมสุดยอดเลยได้ยินข่าวโคตรเจ๋งเลยอ่ะโอ้ยอดยอด โอ้ข้างในยิงหน้าเขานี่ล้มเลยนะเว้ย <laughs> เจ๋ง เขาไม่ได้หล่อหรอก แต่เขาซอยเจ๋ง <laughs> มันเกี่ยวที่อะไรกับเรื่อง
เน็ตดูเปล่าดูเปล่า
ดู เนทดูเปล่าเนทนะโป๊ะ
เฮ้ย แบตหมด
เอาขึ้นเลย
เน็ตอุลตร้าแมนต่อสู้กันไหม อุลตร้าแมนต่อสู้นะมึง
กล้องหน้ามีแฟลช <laughs> แค่นี้แหละครับรักนะจิบุจิบุ